กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องกับผมบ่าวสัน Luk Esan ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดน้ำหมักนะครับ รักษา หน้ายางนะครับหน้ายางตายนะครับ เปลือกยางเน่า หากเน่านะครับติดเชื้อราต่างๆนะครับ สูตรนี้บ่าวสันนะครับมีโอกาสได้ไปเบิ่งคลิป ของคุณครูสะเอ็มเพิ่นครับสะเอ็มบุญเสนาเนาะ อ่าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดได้ผลมาแล้วนะครับ รักษาหน้ายางนะครับ จากหน้ายางที่กรีดบ่ได้บ่มียางนี่ออกนะครับ เป็นกระคุเลยบัดนี้ครับ เอากระคุถังไปใส่เอา นะครับตัวนี้คือรักษาหน้ายางก่อนเป็นเบื้องต้นนะครับ <coughs> ก็ จังไดก็ไปเบิ่งกันครับติดตามครับผม สิเฮ็ดน้ำหมัก รักษา รากเน่าเปลือกเน่า สูตรครูสะเอ็ม กากน้ำตาลหนึ่งกิโล เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวจ้า ผ่านไป อี เอ็ม อีกหนึ่งกิโล บ่จ่อย หนึ่งลิตร ได้อย่างที่สอง อย่างที่สาม เหล้าขาว ขวดใหญ่สองขวดฟังเสียง บัก หนึ่งขวด สองขวด ส่วนผสมที่สี่น้ำส้มสายชู ห้าเปอร์เซ็นต์ สองขวด ขวดที่หนึ่งผ่านไปขวดที่สอง เทส่วนผสมสี่ส่วนลงไปแล้ว หนึ่ง อี เอ็ม หนึ่งลิตร สองกากน้ำตาลหนึ่งลิตร สามเหล้าขาว สี่สิบดีกรีขวดใหญ่สองขวด สาม น้ำส้มสายชูห้าเปอร์เซ็นต์ สองขวด ที่ส่วนผสมนี้ ได้แล้วก็ปิดฝาพี่น้อง ปิดฝาแล้วก็ยอกยอกยอก ยอกก็คือเขย่านั่นเอง อืม อืม คำนวณส่วนผสมแล้วครับ หนึ่งลิตร กากน้ำตาลหนึ่งลิตรก็เป็นสองลิตร เหล้าขาวขวดใหญ่เจ็ดร้อยห้าสิบ สองขวดเจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตรก็เป็นลิตรครึ่ง น้ำส้มสายชูลิตรครึ่ง โซ นะครับสองขวดขวดละเจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตร รวมแล้วน้ำส้มสายชูกับเหล้าขาว ก็จะรวมเป็นสามลิตร สาม สามลิตรสี่ห้า ได้ประมาณนะครับ ห้าลิตรเดี๋ยวเติมน้ำก็ไปอีกน้ำเปล่าก็ไปอีกให้เต็มกระติกนี้ นะครับ ก็ประมาณหกลิตรห้าลิตรกว่าหกลิตรนะครับ เติมเข้าไปแล้วก็เขย่าอีกทีนึงเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปเอาน้ำก่อน แล้ว โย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  โย เก็บไว้ที่ที่แห้งประสันมาละ โอ้ เมื่อยได้ไปน้อง เมื่อผสม อของหาย่างเข้าด้วยกันแล้วนะครับ ก็เขย่าเขย่าแล้วครับ ท่านอาจารย์มันบอกว่า เก็บไว้ในที่ร่มหมดสั่น หมักไว้สักสิบห้าวัน นะครับก็นำไปใส่ได้นะครับ การใช้งานนะครับ อาจารย์เพิ่นบอกว่าใช้ในอัตราส่วนหนึ่งต่อยี่สิบ กรณีที่ มันบ่เน่าปานใดนะครับบ่เน่า คันว่าไปคำนั้นก็ อันหนึ่งต่อสี่สิบเนาะหนึ่งต่อสี่สิบ หนึ่งต่อสิบก็ฉีดพ่น ก็ได้หนึ่งต่อยี่สิบเออไม่ใช่ไม่ใช่พอพิษ หนึ่งต่อยี่สิบฉีดพ่น ถ้าหนึ่งต่อสี่สิบนี่ก็ผสมแล้วเทราดดินเลยนะครับ รักษารากเน่า นะครับเปลือกเน่าแล้วก็จากเชื้อราต่างๆนะครับราดำราชมพูอาจารย์บรรวาไดเบิดนะครับ นะครับ บ่าวสันก็หวังว่าเป็นประโยชน์ต่อพี่ต่อน้องเนาะชาวสวนยางเฮานะครับ ไปเบิ่งอาจารย์เพิ่นนะครับเพิ่นเฮ็ดประสบผลสำเร็จมาแล้ว ก็อยากสิส่งต่อนะครับ เพื่อไป บ่ได้เบิ่งของอาจารย์เพิ่นนะก็เบิ่งของบ่าวสันก็ได้นะครับ เพิ่นมีนั่นเด้ครับเพิ่นมีเพจเพิ่นมีช่อง YouTube เพิ่นเด้ของอาจารย์นะครับ คุณครูสะเอ็มบุญเสนาเด้อชื่อเพิ่นพี่น้อง จังไดก็ ฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเพื่อเป็นประโยชน์เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวสันก็ขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ